จุดที่พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปคือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของโลก พวกเราเป็นนักรบและนักสู้แห่งแสงสว่างที่ได้รับเลือกให้มาอยู่ที่นี่ ในกรอบเวลาที่พิเศษสุด และไม่เหมือนที่ไหนๆ เพื่อที่จะชมการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งของความเป็นจริงในมิติที่3นี้ ที่จะกลายเป็นอาณาจักรแห่งชีวิตที่สูงขึ้นไป ตอนนี้พวกเรากำลังถูกทดสอบให้ยังคงอยู่ในความศรัทธาเชื่อมั่นในแผน ซึ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรอบๆตัวของพวกเราก็ตาม เราจะไม่มีวันยอมจำนนต่อสิ่งนั้น สถานการณ์ปัจจุบันคือการฉ้อโกงครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผน เพื่อการล่มสลายครั้งสุดท้ายของความโกหกหลอกลวง ซึ่งเป็นความลวงที่ได้ทำลายล้างดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างรุนแรงในทุกๆแห่ง ความมืดได้สร้างความเสียหายอย่างมากต่อโลกใบนี้ และทุกชีวิต สิ่งนี้จะไม่สามารถยอมรับได้อีกต่อไป พลังงานของพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่บนโลกอีกแล้ว ซึ่งพวกเขาตระหนักถึงความจริงนี้ เป็นเหตุให้พวกเขาทำตัวระส่ำย่ำแย่อย่างหนัก สู้ทุกอย่างที่จะทำได้ เพราะไม่เคยแพ้มาก่อน สาเหตุที่ถึงต้องเกิดขึ้นในตอนนี้ก็เพราะว่า สิ่งนี้จะทำให้ทุกๆคนเชื่อมั่นมากขึ้นว่า แสงสว่างได้เข้าครอบครองณดินแดนแห่งนี้แล้ว ความพ่ายแพ้ของพวกเขากำลังใกล้เข้ามาแล้ว ทรัมป์จะอยู่ที่นี่เพื่อกำจัดจุดจบของระบบการโกหก หลอกลวง และปกครองของอำนาจมืดทั้งหลาย เข้ามาที่นี่เพื่อจะเปิดเผยถึงการควบคุมและความน่าประหลาดใจให้กับคนทั้งโลก ไม่ใช่แค่คนอเมริกา แต่โลกทั้งใบกำลังเฝ้าดูด้วยความคาดหวัง ทรัมป์คือผู้ชนะที่แท้จริงที่อยู่บนโลก เพื่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่ผลลัพธ์ที่พวกเราต้องการ พร้อมๆกับความจริงที่จะคลี่คลายออกมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือเกิดขึ้นโดยบังเอิญ สิ่งที่กำลังประสบอยู่ตอนนี้คือ การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ระหว่างแสงสว่างและความมืด มั่นใจได้ว่า ทรัมป์จะทำสิ่งนี้ตลอดไปจนจบ เขาคือผู้บรรเลงเพลงออเคสตราที่งดงามให้กับโลก เขาจะได้รับการสนับสนุนอย่างแน่นหนักผ่านช่องทางแห่งความจริง และตอนนี้พวกเราใกล้จะได้เห็นผู้ควบคุมที่ชั่วร้ายถูกปลดออกจากอำนาจกันแล้ว นี่คือดาวเคราะห์แห่งปลายทางอันศักดิ์สิทธิ์ พวกเราคือผู้ริเริ่มรุ่งอรุณใหม่ จิตวิญญาณของทุกคนมีประสิทธิภาพ ใกล้จะถึงเวลาในการเปล่งประกาย แสงสว่างจะมีชัย และเข้ามาดำเนินการในไม่ช้านี้ ได้โปรดตั้งอยู่ในความสงบสมดุลและเป็นกลาง เชื่อมั่นในความฉลาดของแผนการเปิดโปงนี้ และรู้ว่าทุกอย่างจะต้องดีเยี่ยม ภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังจะฉายเต็มเรื่องแล้ว ป๊อปคอร์นอาจถึงกับขาดตลาดได้เลยทีเดียว